ก็กราบสวัสดีคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น rank ตัวหลักเว้ยคุณผู้ชม arena rank ตัวหลักเลยนะ อ่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเสียงเพลงมันตีกันแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อน อ่า น่าจะไม่ตีละ อ่า นี่นะ คือ rank ตัวหลักผมมันอยู่ที่ตอนนี้นะ ขึ้นมาที่ My Rank อยู่ที่ Silver สามแล้วครับผม ตอนนี้ก็คือเหลืออีกแค่ สอง สาม rank นะ ก็คือไป Silver ไป Gold ก็ไป Plat นะ โอเค ก็จะไม่เล่นตี้ผมประมาณนี้นะครับ จะเว้นอยู่ตัวหนึ่งก็คือตอนนี้ยังไม่มี unit ที่น่าสนใจที่ผมจะปั้นนะ ก็คือผมจะเอาต้านช็อตนะฮะ ก็คือตอนนี้ขาดล็อกกี้หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ตัวแท้งที่มายืนต้านสถานะต้านช็อตนะ คือตอนนี้คือมีแต่ damage ใส่เดียวอย่างเดียว ใส่ damage อย่างเดียว อาจจะปั้นฮาโลวีน อ่ะ แมวอ่ะ แมวตัวหน้าสุด อ่ะ น่าจะปั้น น่าจะน่าปั้นอยู่นะ ไอตัวขวานก็ดีนะ แต่แบบ มันติดช็อตอ่ะ มันเล่นยาก เดี๋ยว จะไปลงให้ดู ตัวนี้มีบอสนกด้วยนะครับผม ราคาเป็นหมื่นนะ แต่มันโหดมากถ้าลงสนามได้อะ เลือดก็ประมาณสองล้านครับ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเยอะนะ ตอนแรกผมนึกว่าไอ้นี่มันไม่ดีนะเว้ย ไอ้ตัวปืนเลเซอร์อะ แต่พอลองอัพไปอัพมาจริงๆแล้วเว้ยคุณผู้ชม มัน มันมาหาดีเลยเว้ย มันดีมาก โอ้ย น่าจะตึงอยู่ สูสีครับ สูสี เด็กนี้สูสี อยู่ที่ใครออกอาวุธคาตาลิน่าก่อนเลยฮะ ก็คือคาตาลิน่านี่เก่งโคตรเลยครับ พี วี พี อ่ะ ผมยกให้แบบ number one เลยครับตอนนี้ คาตาลิน่า number one พี วี พี ไปแล้วนะฮะตอนนี้ สำหรับผมนะ อ่ะ เราจะให้เขามาบุกหน่อยนึง ไม่ได้ซีเรียส แล้วก็เราจะขึ้นคาตาลิน่าแล้วนะครับผม คือขึ้นอาวุธก่อนได้เปรียบฮะ ชาร์จยิงไปสะกดศัตรูนะ ก็จะได้เปรียบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ยิงปุ๊บ ยิงไปสองดอก เสร็จชาร์จไปปุ๊บ คืออะไรก็ไม่ทางทางต้านทานของน้องได้นะ คือก็สร้างตัว damage ไปก่อน ยิงไปอีกครับ เดี๋ยวกลัวไม่สะใจครับ ผมผมปักอันนี้เสร็จ แล้วผมก็ปล่อย auto ละ สาดเข้าไป ว้าว ทีมสตูก็ค่อนข้างจะยื้อไว้นะคุณผู้ชม ผมก็ซื้อหอยยะเลย ไม่รอละ นี่ไง บินหัวเข้าไปทีนึง โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาเรื่องนะเอาเรื่อง ผมว่าผมแพ้ว่ะ เฮ้ยทำไมผมแพ้วะไม่รู้อ่ะ น่าจะตัวฮาโลวีนมั้งที่มันสร้างฟักทองมันนี่แหละ เอ ถึกมากเลยนะแสดงว่าเขาวางไอ้นี่มาดีนะวาง แปลนไอ้ตัวไอ้นี่มาดี อู้รอบนี้เจอพ่อมดนะ ตึงนะพ่อมดโหดมากตัวพ่อมดนี่ โอ พี สุดๆแล้วมันไม่ติดช็อตด้วยนะ โอ้แย่แล้วตอนนี้ หรือว่าผมให้มันเข้ามาบ้านเกินไปก็ไม่รู้นะอันนี้ผมอาจจะเป็นความผิดของผมเอง เอาเอากลางๆกัน ว้าวไอตัวขวานมาละ กระโดดฟันบ้านใหญ่เลย ผมปักอันนี้เลยเลย เฮ้ย สร้างเพิ่มมัน เฮ้ยสร้าง <laughs> สร้างหน้าบ้านเฉยเลย ลดไปหน่อยนะคุณผู้ชม ไปเร็วคาตายิง บูม เราไม่ต้องยิงเยอะฮะแล้วก็ ปล่อยไป ยิงบินเข้าหัวไปตายเรียบร้อยแรง เราสร้างมานี้ครับเราค่อยๆไหลไป คือถามนี่ว่าผมทำไมไม่อยากจะใช้อันติรัวๆเพราะว่าอ่ามันมีล็อกกี้ฮะล็อกกี้มันต้านสตันอยู่แล้วเราเน้นยิงธรรมดาดีกว่าจะยิงให้เป็นช่วงๆยิงให้มันสะกดไว้เป็นช่วงๆนะ ซื้อแบริสมาฮะเลเซอร์บินบินเข้าไป คือตัว damage หลักก็คือเราไอตัวเลเซอร์สีเนี่ยเนี่ยตัวเลเซอร์เนี่ย จะเป็นตัว damage หลักของเราตอนตอนนี้นะผมผมเพราะคือแบบค่อนข้างจะดี อ่าเดี๋ยวผมปักเพิ่มมัน น้องเรือดำน้ำทำอะไรได้เอาไปยิงสะกดได้แล้วคุณผู้ชมมันจะใช้ตาเลเซอร์ก็แล้วก็ เนี่ยพ่อมดอ่ะมันยืนนานมันถึกค่อนข้างจะถึก เราจะได้เปรียบก็คือเนี่ยคาตาลิน่ามันเจาะเข้าไปแล้วเราก็บินเข้าไป เนี่ยเห็นไหมมันยืนแบบยืนตรงกลางยืนคนเดียวไอ้เนี่ยดำๆเนี่ยลงมาเนี่ยเห็นไหมโคตรเท่เลย อ่าโอเคตอนนี้เราชนะ ชนะเพราะอะไรชนะเพราะโคนนะโคนมันสาด heavy machine gun เข้า บ้านไป ไอ้ที่มันกระโดดแล้วมันก็ยิง ปลาปั๊บปั๊บอ่ะนะ สาดโอ้โหเวลห้าสิบ เอาอะไรไปชนะเนี่ย แต่คาตานี่ค่อนข้างจะ โอ พี นะ ผมยอมรับเลย ถ้าไม่มีคาตานี่ตัวนี้ก็คงปีนมาไม่ถึงนี่เอา หลักๆก็คือคาตามัน ซี ซี ให้นะคุณผู้ชม คือไม่ได้มองว่าแบบ damage เยอะจัดหรืออะไรอย่างนี้ ก็คือแบบน้องแท้งให้แล้วก็เป็น ซี ซี ให้ด้วยนะคุณผู้ชม ถือว่าดีมากนะจุดนี้ มันสร้างตัวอะไรมาวะ วาย มันสร้างมาแล้ว อาม อ่า อ่า แย่แล้ว เอาเชด ผมกดเรียนตีไปเลย คาตา ยิง เดี๋ยวบ้านเราจะบึ้ม เรารถถังชนมาหนึ่งทีแล้ว ยิงมาแล้ว จากนั้นผมรอสร้างโคนปักปุ๊บ เรียนติ ยิง ลวงเข้าไป เลเซอร์ damage ออกมา เข้าไปเลย เรียบร้อย ทีมศัตรูค่อนข้างจะแพ้ทางเรื่องของการติดช็อตแล้วคุณผู้ชม จากตัวของ unit ศัตรูนะ ก็ชาร์จไปคาตา ยิง หมุนไปแล้วบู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 โอ้โห ฐานศัตรูมัน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นแวมไพร์ตัวนั้น คาตามาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ยิงบิน ยิงเลเซอร์ พร้อมกัน ไป ลวงเข้าไป เราจะเอาคนงานไปก่อสร้างทางบ้านของศัตรูนะคุณผู้ชม ผมจะซื้อ damage มาอีกหนึ่ง มาสร้างกันไว้กัน ยิงพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมาย นี่ไง ถึงแม้จะนัดหมายก็เถอะ เรียนติ ยิงอีกรอบนึงจะเป็นไรไป นี่ <laughs> โอเค หอยก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เป็น unit ใหม่ แจกฟรีด้วย หอยอ่ะถือว่าดีเลย มันหอยมีการโจมตีติดช็อตนะคุณผู้ชม อุ้ยนี่มัน deck เดิมไหมนี่หว่า ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ แต่ทีมสตูนี่ส่วนใหญ่จะแพ้ unit แพ้คาตาลีน่าเอาตรงแพ้ stun อีกแล้วนะฮะคุณผู้ชม ก็ถามว่าวิธีแก้ทางคาตาลีน่ายังไง คือมีทางเดียวนะฮะ ก็คือจะต้องอัพ passive unit นะฮะ ต้าน stun นะ เอามา ถึงแม้มันไม่ได้ต้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชม แต่ว่าโอกาสเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะอยู่นะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นทางเดียวที่จะแก้ทางได้ แล้วก็กับพวก unit ที่มันไอ้นี่นะคุณผู้ชม ที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะต้าน stun อะแบบล็อกกี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ประมาณนั้นก็จะช่วยได้ เอ ผมโดนไอหมาป่ามันกัดรัวๆเลยว่ะ เดี๋ยวผมไปเซาไอ้ก่อสร้างไม่ทัน เดี๋ยวผมขึ้นเป็นหอยยะเร็วหน่อยนะคุณผู้ชมล่องหอยก่อนเพราะว่าหอยเอาไป stun ศัตรูนะเพราะว่าไอตัวนี้มันค่อนข้างจะป่วนนะมันกัดรัวๆเลยเห็นไหมไอลูกฟันนะฮะลูกฟันกัดป๊อปป๊อปป๊อป เอ๊ะนะเกือบโดนบ้านเรานะ ก็ยิงเป็นช่วงๆครับสะกดเอาไว้เพราะว่า damage คาตาลิน่ายิงธรรมดามันจะโหดกว่านะ พยายามซื้อคาตาลิน่าเยอะครับเพราะว่า unit ศัตรูแพ้ stun อย่างมากนะฮะ นี่นะฮะเนี่ยก็คือเดินมาก็ stun แล้ว เอา stun เข้าไป ยิงเข้าไป โอเค โอ้ศัตรูมีแวมไพร์ด้วย อ่าผมสร้างแบริสมาแล้วก็สร้างป้อม เพิ่ม เพื่อความยืนยงคงกระพัน อ่าหอยมาอ่า damage มา ชาร์จ ตบหนังสือโป๊ะยิง พายุไซโคลูกคู่ อืมไซโคลูกคู่ ไม่มีอะไรต้านทานได้ ตายซะ บ้านของเจ้าได้เลื่อนรถเป็นน้ำแล้ว ปั่นเข้าไป <laughs> เรียบร้อย จริงๆอ่ะผมเอา unit ออกเพิ่มยังได้นะเว้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเอาออกเลย คือตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผม เอออมล็อก อ่า ไม่ได้ใช้ นี่อันนี้ก็เอาออกก็ได้นะ baby อ่ะ เอาใส่แค่นี้ไปก็ยังไหวนะคุณผู้ชม <coughs> เพราะว่าบางที unit มันติด bug แล้วมันออกมาได้น้อย unit ซึ่งตัวพวกนั้นจะ โอ พี ได้ก็คือต้องเลเวลเยอะกว่านี้นะคุณผู้ชม ไอ้ น้อง baby สองตัวนั้นอะ ตอนนี้หลักๆก็คือยังเป็นพวกนี้อยู่ที่อยู่ใน meta นะฮะแล้วก็แบก จริงๆตัวละครเกมนี้มันก็เป็น meta ได้แทบทุกตัวนะอยู่ที่ความชอบของไอ้นี่แล้วก็ ทักษะการเรียงของ unit ของเราโอ้โหมันมีบอสด้วย ก็น่าจะปิดเกมเร็วน่าจะดีที่สุดนะคุณผู้ชมผมคงไม่อยากจะซื้อบอสนกมาชนกับบอสไอ้นี่หรอกนะเพราะว่าบอสไอ้นั้นมันค่อนข้างจะเทพเลยนะบอสเนี่ย มันปล่อยพลังคลื่นเต่านะครับทีมศัตรูนะตอนเนี้ย ซึ่งเราต้องพยายามดู minimap ด้วยนะคุณผู้ชมว่าเขาส่งมาอย่างเขาเขาส่งมาแล้วก็ส่งไปกันนะฮะ ไม่งั้นมันจะไถเข้ามาในบ้านเราเกินไปแล้วเราก็จะดันออกไปไม่ได้เลยคุณผู้ชม เราก็จะเจ๊งแทนนะ เจ๊งกระบงเลยนะ ว้าว มีตัวมอไซค์มา หมุนด้วย ตอนหมุนนี่มันจะเป็นอมตะนะครับ น่ากลัวอยู่นะตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะสร้างเอาไปกันเพิ่ม อุ้ยเขาวาง unit ดีกว่า แต่เขาติด stun ละ <coughs> ค่อนข้างจะเสียเปรียบไปแล้ว เนี่ย เราต้องสร้างหอยก่อนเลยครับ หอยมันจะติด stun นะ เรามากัน unit ศัตรูก่อน แล้วก็อันนั้นก็ยิงเข้าไปปึ๊บ เราค่อยดันแล้ว เอ้ย สร้างไม่ทันนะผมผู้ชม เอ ตัวนี้มันมัน wind walk อ่ะ มันติด stun ไหมเนาะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคป่าตัว แล้วแต่เวรกรรมอ่ะ เนี่ยครับ ตัวเลเซอร์ค่อนข้างจะแรงนะ ผมชอบมาก ไอตัวนี้มันแปลงร่างเป็นน้ำได้มันน่าจะโหดอยู่นะ เดี๋ยวเราดูรอทีนี้เราก็เหลือแค่รอดูโคนละก็คือถ้าโคนโหลดเสร็จพยายามปักไว้ที่บ้านแล้วก็ให้มันกระโดดไป หนึ่งคือเรากันบ้านไปในตัวด้วย ก็คือเอามาแท้งให้แทนบ้านเราแล้วก็ ไอ้ผมเสี่ยวมันส่งบอสมันยังเลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูโคนเนี่ยปุ๊บไม่ปักอะ ปักบ้านก็จะดีกว่า เอามาเดฟ ถ้าเขายื้อได้ถึงมันส่งบอสมาปะยัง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  ตอนนี้ unit ศัตรูแถวหลังก็คือเป็นอัมพาตนะเนี่ยติดช็อตเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าโดนคาตาลิน่าปั่นเข้าไป unit แถวหลังศัตรูก็โดนสะกดเอาไว้อยู่นะฮะเยอะด้วยไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยไอตัวใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย โดนสะกดไว้ เราก็โดนหนักใช่เล่นนะคุณผู้ชม ก็คือเรารอ unit หน้ามันหมดตอนนี้เราก็ดันเนี่ยเราเหลือมันเหลือสองตัวละ unit หน้ามันแต่ unit หน้าเขาค่อนข้างจะหนาเลยนะตายแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งไอตัวน้ำน้ำเนี่ยถึกมากเลยตัวผู้หญิงใช้หอกเนี่ย ถึกมาก <laughs> ส่วนตัวหลังเป็นอัมพาตเลยครับตัวหลังของศัตรูนะเรารอสร้างโคนเพิ่มนะคุณผู้ชมตอนนี้ ก็คือโคนมาปุ๊บเราก็รีบปัก อ่าก็ ข้างหลังมันเป็นอัมพาตไปเลย รอเดี๋ยวใกล้จะได้บอสนกกันแล้วคุณผู้ชม ถ้ามันไม่ส่งไอตัว บอสเทพเจ้าออกมาก่อนนะนะ ไอบอสที่มันปล่อยพลังขึ้นเต่า นั่นมันส่งมาแล้วโอ้โหว่าผมแพ้แล้วว่ะ คือมันเก่งอะตัวเนี้ย โดนดันเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยแพ้เนี่ยจะแพ้ละ โอ้โห ไอตัวนี้โหดมากเลยอะไอตัวน้ำเนี่ย เวลห้าสิบด้วยแหละ ว่าดาวรถเลย เรียกบอสนกออกมาไม่ทันนะคุณผู้ชมมันแพงเงินนะหมื่นหนึ่งอะแพงมาก ค่อนข้างจะแพง เออเหอ ได้อยู่ไหม มันเป็น unit robot ซะส่วนใหญ่ ออกไปกันบ้านออกไปกันบ้านพอแล้วไม่ต้องออกไปลึกอ้ามันเอาซื้อซอมบี้มาแล้วไอ้ซอมบี้นี่มันไอ้ซอมบี้นี่มันพลังทำลายล้างสูงนะคุณผู้ชมถึงมันจะเป็นตัวต้นเกมก็จริงอะ แล้วมันออกมาแล้วแล้วมันออกมาเร็วคาตาลิน่าช่วยพ่อด้วยชาร์จงาบยิง อันไว้ ติดช็อตไปพวกแกนี่เรียบร้อยติดช็อตอะครับ ติดซัดอะฮะ ชาร์จอีก เอาพลังความช็อตไปซะ เอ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 ไม่ตัวนี้มันเดินมาแบบนี้ น่ากลัวมากมาย ยิงเลเซอร์ใส่ อ้าว แล้วผมแพ้ <laughs> What มันมันโกงจัง โอ้มันยิงไกลๆตัวนี้ ผมน่าไปสร้างเสาอัดหน้าบ้านมาเมื่อกี้ คิดไม่ถึงเลยนะ โอ้มี jellyfish ด้วยตัวหนึ่งในตัวที่แบบ อเนกประสงค์นะฮะ jellyfish ตัวต้นเกมด้วย jellyfish คืออะไร jellyfish คือแมงกะพรุนนะฮะ ต้องไปไกลๆเลยอาม ไปไกลๆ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 โอ้โห แสบมาก ผมโดนบ้านด้วยโอ้ยโกงเกินโอ้ย แบริสยิงไม่ช่วยอะไรแพ้ <laughs> โอ้ โดนเหล่าบ้านรัวเลยนินจานินจิโอ้โห แรงรถรัว ค่อนข้างจะตึงนะคุณผู้ชม rank Silver นี่ก็คือผู้เล่นเริ่มจะแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันโหดๆกันแล้วโอ้โหห้าสิบอะไรวะเนี่ย ตีเดิมเลยวะเนี่ย ตีแวมไพร์เราชนะไปนี่หว่า เรามันกลางๆ อ่า โอเค ว้าย มันซื้อเร็วโอ้ยแมวควร แมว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  เออ เผา โอเค มันไม่โหดเท่าไหร่ เฮ้ย เราแพ้ไปนี่หว่า หรือชนะก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ละ ยิงอีกยิงอีกยิงอีกเงี้ยว โอเคปล่อยออโต้ละ แต่เวรแต่กรรมละ เฮ้ย โอ้โห มัน ผมกดปักไม่ทัน โอ้ มันมีตัวนี้ด้วยอ่ะ โอ้ my god มันคือบอสนั่นน่ะ เลเซอร์หัวมันเร็ว แล้วดูคนงานก่อสร้างไงผมผู้ชม ปัก โอเค ชนะแล้วอืม unit ผมมันไม่ค่อยมีแบบตัวเก่าๆโหดๆไงแบบคือบางคนเขาเล่นมานานละ ผมเลยเพิ่งเล่นไง ไม่ถึงอาทิตย์ด้วยนะ เล่นไม่ประมาณเท่าไหร่วะ หกวันมั้งประมาณห้าหกวัน โอ้โห เจอแบบนี้ มันมีซามูไรคากุระด้วยอ่ะ น่าจะแพ้คุณผู้ชม เราคอยแพ้แพ้ เรามันผู้น้อย มักไหว <laughs> มักมักใหญ่ไฟสูง สมควรที่จะแพ้ราบคาบ โอ้โห นาย ให้เราได้เล่นบ้างนะ ลาก่อน โลกที่แสนโหดร้าย ข้าจะไม่ลืม ตายสายพวก ชีเปลือย เออแต่เราตาย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ลงแรงให้ดูคร่าวๆนะ ก็คงจะไม่ได้ดาวเลยนะ เท่าเดิม <laughs> โอเคครับวันนี้บายครับ